สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง โรงเรียนวัดสุทธาราม ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษากันต่อนะครับ เนื่องจากวันนี้ครูเปาก็ ติดข้าราชการนะครับ เนื่องจากต้องไปอบรมนะครับ ครูเปาก็เลยจัดทำคลิปวิดีโอการสอนไว้ให้พวกเรา ได้เรียนนะครับ ได้ศึกษาได้ดูย้อนหลังนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยนะครับ เราอยู่ที่บทที่เจ็ดนะครับ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย นะครับ ต่อจากคาบที่แล้วนะครับ คาบที่แล้วเราเรียน ในเรื่องนะครับโรคไข้หวัดนะครับ คาบนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อก็คือเรื่องนะครับท้องเสียนะครับ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับนะครับ ท้องเสียนะครับ เรามาดูสาเหตุของการท้องเสียนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือดื่มน้ำที่ไม่สะอาด มีเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกปะปนอยู่นั่นเองนะครับ น้ำไม่สะอาด มีเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกนะครับ ปะปนอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ น้ำจากนะครับฝนตกนะครับ ฝนตกตกมา ใน ยังไงอ่ะบนหลังคาของเรานะครับ แล้วก็จะมีตุ่มน้ำที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ ใช้รองน้ำไว้นะครับ แล้วเราก็ไปตักมากินเลยนะครับ น้ำจากฝนตก โดยไม่ได้ผ่านการกรองก่อนนะครับ ก็อาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับ ปะปนอยู่ในน้ำนะครับ เนื่องจากในทุกวันนี้นะครับ โลกของเรานะครับ บนอากาศนะครับ บนอากาศเนี่ย ปะปนไปด้วยมลพิษนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเชื้อโรคต่างๆจากควันรถนะครับ หรือจากควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือจากควันจาก นะครับ เวลามีงานต่างๆ หรือเทศกาลต่างๆ เขาจะเผานะครับ เผาขยะหรือเผาอะไรก็ได้นะครับ ควันเหล่านี้ก็จะลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศของเรานะครับ ก็จะตกลงมาเป็นฝนนะครับ ทำให้น้ำมีเชื้อโรค มีสิ่งสกปรกปะปนอยู่นะครับ ฉะนั้น เราไม่ควรที่จะดื่มน้ำฝนนะครับ ที่ตกลงมาโดยตรงนะครับ เราควรที่จะนำน้ำเหล่านั้นมากรองผ่านเครื่องกรองน้ำก่อนนะครับ หรือง่ายๆนะครับ อาจจะไปซื้อน้ำจากร้านสะดวกซื้อ หรือจากซูเปอร์มาร์เก็ตกินแทนได้นะครับ เช่นน้ำดื่มตาคิตตันหรือน้ำดื่มตาสิงห์ต่างๆ มากมายนะครับ มีเป็น สิบ ยี่สิบ ยี่ห้อนะครับ พวกเราสามารถหาหาซื้อหารับประทานได้นะครับ เอาต่อไปสาเหตุข้อต่อไปนะครับ รับประทานอาหารที่ไม่สะอาด มีแมลงวันตอม หรือรับประทานอาหารที่สุกสุกดิบดิบนะครับ อาหารที่ไม่สะอาดเกิดจากหลายปัจจัย เช่นนะครับ คนปรุงอาหารนะครับ ไม่ถูกสุขอนามัย ก็คือไม่สวมแมสในการปรุงอาหารนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่จะมาประกอบอาหารเนี่ยไม่สะอาดนะครับ เช่นนะครับ ล้างจานล้างช้อนล้างกระทะตะหลิวอะไรพวกนี้นะครับ ไม่สะอาดใช้เครื่องปรุงที่หมดอายุแบบนี้นะครับ คืออาหารที่ไม่สะอาดนะครับ หรือใช้วัตถุดิบที่ไม่สะอาดนะครับ เช่นซื้ออาหารทะเลมานะครับ จากตลาดอาหารทะเลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอาหารทะเลชิ้นนั้นนะครับ มีแมลงวันตอม นะครับ แล้วก็เอามาประกอบอาหารมาทำให้เรารับประทานแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะเกิดอาการท้องเสียได้นะครับ แล้วก็อาหารที่มีแมลงวันตอมนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วควรเก็บไว้ในตู้กับข้าวนะครับทำอาหารเสร็จแล้วเราควรเก็บไว้ในตู้กับข้าวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แมลงวันมาตอมอาหารของเรานะครับ ถ้าแมลงวันมาตอมอาหารของเรา หรือมาจับอาหารของเรานะครับ เชื้อโรคจากตัวแมลงวันเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราท้องเสียได้นะครับ ส่วนสุดท้ายอาหารที่สุกๆดิบๆ เช่นนะครับ ลาบก้อยนะครับ นักเรียนบางคนอาจเคยกินลาบกินก้อยนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ จะเป็นอาหารอีสานอาหารบ้านๆเรานะครับ พวกเรายังเป็นเด็กอยู่นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารดิบๆแบบนั้นนะครับ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะจะทำให้เรานะครับ เกิดอาการท้องเสียได้นะครับ สาเหตุข้อต่อไปข้อที่สามนะครับ รับประทาน นะครับ ผักสด ผลไม้สดโดยที่ไม่ล้างให้สะอาดเสียก่อนนะครับ ก็คือนะครับเวลาที่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ของเราไปจ่ายตลาดกลับมาแล้วนะครับ ได้ผักสดผลไม้สดนะครับ เช่นผลไม้ก็คืออ่าได้อะไรอะแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอีกอะ ส้ม หรืออะไรเหล่านี้นะครับ ฝรั่งแบบนี้นะครับ บางคนนำแอปเปิลมากัดเป็นลูกๆเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ซื้อมาใหม่ๆนำมากัดเป็นลูกๆเลย โดยที่ไม่ปอกเปลือก หรือไม่ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ฝรั่งอย่างนี้เห็นไหมฝรั่ง ฝรั่งบางคนกัดกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ สารเคมีจากผักและผลไม้เหล่านี้นะครับ ที่ปะปนอยู่ที่เจือปนอยู่นะครับ อาจจะทำให้เราเกิดอาการท้องเสียได้นะครับ เราควรล้างให้สะอาด หรืออย่างดีก็อ่ะปอกเปลือกให้สะอาดนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็ไปล้างอีกทีก่อนนะครับ แล้วถึงจะรับประทานได้นะลูกนะครับ ต่อไปนะครับสาเหตุข้อต่อไปก็คือใช้มือที่ไม่สะอาด นะครับหยิบอาหารมารับประทานเลยนะครับเห็นไหมดังตัวอย่างนะครับที่ครูนำมาให้ดูนะครับก็คือว่าเวลาเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าไปเล่นดินเล่น ดินน้ำมันอย่างนี้หรือไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เกิดอาการหิวทันทีเลยหิวโซมาทันทีเลยนะครับ ก็รีบมานะครับหยิบอาหารนะครับขึ้นมาใส่ปากเลยมารับประทานเลยโดยที่ไม่ล้างมือด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำสบู่ที่สะอาดเสียก่อนนะครับก็จะทำให้เราเป็นโรคท้องเสียได้นะครับเกิดอาการปวดท้องท้องเสียได้นะครับ อ่า นะครับ มาดูอาการนะครับโรคท้องเสียนะครับ อาการของโรคท้องเสียข้อที่หนึ่งนะครับก็คือถ่ายเหลว ติดต่อกันเกินกว่าสามครั้งในหนึ่งวัน นะครับถ่ายเหลวก็คือถ่ายเป็นน้ำนั่นเองนะครับ ติดต่อกันสามครั้งต่อวันนะครับนี่คืออาการของท้องเสียนะครับข้อที่สองปวดท้องหรือรู้สึกปั่นป่วนในท้องนะครับ ปวดท้องมากเลยนะครับปวดท้อง ปัสสาวะไม่หยุดขี้ไม่หยุดนะครับขี้เป็นน้ำไม่หยุดนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับมีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียนนะครับคลื่นไส้อาเจียน นะครับท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนสี่นะครับรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรงเพราะว่านะครับสูญเสียน้ำจากการถ่ายปัสสาวะนั่นเอง นะครับอ๋อขออภัยนะครับ เกิดจากการถ่ายอุจจาระนั่นเองนะครับถ้าเราสูญเสียน้ำมากๆเราก็อาจจะเกิดอาการช็อกได้นะครับ มาดูการปฏิบัติตนเมื่อเกิดอาการท้องเสียแล้วนะครับเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะครับดื่มน้ำผงเกลือแร่นะครับ หรือถ้าไม่มีผงเกลือแร่นะครับให้ใช้น้ำต้มสุกประมาณสามแก้วนะครับ บวก เกลืออีกหนึ่งช้อนชาและก็น้ำตาลอีกสองช้อนโต๊ะนะครับ คนให้ละลาย นะครับแล้วก็ดื่มแทนน้ำนะครับ อ่านี่คือการรักษาเบื้องต้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับผงเกลือแร่หาซื้อได้ง่ายและก็ราคาถูกนะครับมีขายในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับแล้วก็คลินิกของคุณหมอทั่วไปนะครับเมื่อเราเกิดอาการท้องเสียนะครับเราสูญเสียน้ำมากๆแบบนี้นะครับเราควรที่จะดื่มน้ำละลายผงเกลือแร่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเกลือแร่นะครับที่คุณครูยกมาให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่ออาการดีขึ้นแล้วนะครับหรือหยุดถ่ายนะครับ ครูจะแนะนำให้นักเรียนนะครับรับประทานอาหารอ่อนๆ ไม่มีรสจัดนะครับเช่นข้าวต้ม โจ๊กนะครับแต่พวกเราไม่ควรที่จะดื่มนมนะครับ เพราะการดื่มนมอาจจะทำให้ นะครับเกิดท้องเสียได้อีกนะครับเพราะในนมมันมีจุลินทรีย์นะครับก็จะทำให้ปวดท้องและเกิดอาการท้องเสียได้อีกนะครับ ข้อที่สามนะครับถ้าถ่ายเป็นเลือดนะครับถ้าถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับควรไปพบแพทย์ทันทีนะครับถ้าเราถ่ายเป็นเลือดนะครับ ควรให้คุณพ่อคุณแม่พาไปหาหมอทันทีนะครับ อ่ามาดูการป้องกันโรคท้องเสียกันบ้างนะครับการป้องกันโรคท้องเสีย สามารถทำได้ดังนี้ข้อที่หนึ่งนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่ายทุกครั้งนะครับก่อนเราจะกินข้าวนะครับก่อนเราจะรับประทานอาหารเราควรล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่นะครับ และหลังจากที่เราทำธุระในห้องน้ำเสร็จหลังขับถ่ายเสร็จเราก็ ควรที่จะล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ ข้อที่สองเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดไม่มีแมลงวันตอมนะครับ และก็ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นะครับที่คุณครูยกตัวอย่างก็คือลาบก้อยนั่นเองนะครับเราควรที่ จะหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากท้องเสียนะครับข้อที่สามดื่มน้ำสะอาดเช่นน้ำอุ่นหรือน้ำต้มสุกนะครับ ข้อที่สี่รับประทานผักและผลไม้สด แต่ต้องล้างให้สะอาดเสียก่อนนะครับถึงจะรับประทานได้ ข้อที่ห้า นะครับกำจัดขยะอย่างถูกวิธีโดย ผูกปากถุงขยะไว้ และปิดให้เรียบร้อยเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะที่จะไม่เป็นแหล่งนะครับเพาะพันธุ์ของแมลงวันนั่นเองนะครับแมลงวัน ชอบของเน่าเสียนะครับ เขาก็จะมาตอมแล้วก็มาวางไข่นะครับเขาก็จะจับขยะพวกนี้แหละขยะเน่าเสียพวกนี้แหละ แล้วก็จะไปตอมกับอาหารของเรานะครับเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วนะครับเราก็เกิดอาการท้องเสียนะครับฉะนั้นเราควรกำจัดขยะ ที่สกปรกอย่างถูกวิธีนะครับทิ้งลงถัง มัดถุงปิดฝาให้เรียบร้อยครับผม อ่าต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับร่วมกันกับคุณครู ไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับเราเดินทางมาถึงแบบฝึกหัดที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับทั้งหมดจะมีประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ แบบฝึกหัดนะครับใน สองเทอมนะครับเทอมนี้เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับครูให้นักเรียนเติมคำ ตอบลงในช่องว่าง ให้ถูกต้องนะครับเปิดหนังสือไปที่ หน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับหน้าหนึ่งร้อยสิบหกข้อ สี่จุดสอง นะครับหนึ่งร้อยสิบหก ข้อ สี่จุดสอง ใหญ่นะครับอ่ะเปิดเปิดนะครับ คราวที่แล้วเราทำเรื่องโรคไข้หวัดไปแล้วนะครับคราวนี้นะครับเรามาทำโรคท้องเสียกันบ้างนะครับโรคท้องเสียเกิดจากหลายสาเหตุแต่คุณครูจะให้นักเรียนยกมาสองสาเหตุนะครับมาดูซิว่ามีอะไรบ้าง สาเหตุที่หนึ่งนะครับ สำหรับครูเปานะครับครูเปาจะตอบว่านะครับ รับประทาน อาหารอ่ะเดี๋ยวตัวใหญ่เกินเดี๋ยวเดี๋ยว ครูลดขนาดของตัวหนังสือก่อนนะครับเมื่อกี้ตัวใหญ่เกินเอาสักสามสิบพอ นะครับ รับประทาน อาหาร สุกๆนะครับสุกๆดิบๆนะครับ สุกๆดิบๆรับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับครูเปาเขียนไม่พอนักเรียนเขียนให้พอนะครับ แล้วก็สาเหตุข้อที่สองก็คือรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ รับประทานอาหาร ที่ไม่ สะอาดนะครับ แล้วก็การปฏิบัติตนนะครับเมื่อเกิดอาการท้องเสียยังไงนะครับคุณครูสอนไปเมื่อกี้ก็คือ ดื่มน้ำเกลือแร่ดื่มน้ำ เกลือแร่ นี่ครับข้อที่หนึ่งดื่มน้ำเกลือแร่ ดื่มน้ำเกลือแร่ ข้อที่สอง สอง ก็รับประทานอาหารที่สะอาดรับ ประทานอาหาร ที่สะอาดนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียว เมื่อเสร็จแล้วก็เขียนชื่อส่งให้คุณครูด้วยนะครับ ครูเปา ชั้นป หนึ่ง หนึ่ง นะครับห้องอะไรก็เขียนไป ครูเปาอยู่ห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะพอห้องเสร็จแล้วก็เลขที่ต่อเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วย ตัวบรรจงนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยตัวบรรจงนะครับ อย่างชัดเจนเขียนสวยๆคุณครูจะได้อ่านง่ายๆนะครับง่ายต่อการตรวจให้คะแนนด้วยนะครับ ง่ายต่อการตรวจให้คะแนนด้วย นะครับเขียนสวยๆนะลูก นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีครับนักเรียน